สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการสร้างงานนำเสนอในโปรแกรม powerpoint 2010 ค่ะ การสร้างงานนำเสนอหรือ Presentation มีวิธีการสร้าง 3 วิธีดังนี้ค่ะ วิธีที่ 1 สร้างด้วยงานนำเสนอเปล่า วิธีนี้เหมาะกับผู้ที่ต้องการสร้างงานนำเสนอด้วยตนเองทั้งหมด สำหรับผู้ที่ชำนาญในการสร้างงานนำเสนอมักใช้วิธีนี้ เพราะมีอิสระในการออกแบบการนำเสนอเองมากกว่า ซึ่งสามารถเปิดงานนำเสนอเปล่าทำได้ดังนี้ค่ะ 1. คลิกปุ่มแฟ้ม สร้าง คลิกที่งานนำเสนอเปล่า พอสร้างงานเสร็จ คลิกปุ่มปิดเพื่อปิดหน้าต่างงานนำเสนอเปล่าได้ค่ะ วิธีที่ 2 สร้างงานนำเสนอใหม่ด้วยแม่แบบ 1. คลิกที่ปุ่มแฟ้ม สร้าง คลิกที่ตัวอย่างแม่แบบ เลือกแม่แบบที่ต้องการค่ะ เมื่อสร้างงานเสร็จ ปิดหน้าต่างเพื่อ เมื่อสร้างงานเสร็จ กดปุ่มปิดเพื่อปิดหน้าต่างงานนำเสนอเปล่าได้ค่ะ วิธีที่ 3 สร้างงานนำเสนอใหม่ด้วยธีม หรือชุดรูปแบบที่ติดตั้ง ซึ่งสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ 1. คลิกที่ปุ่ม แฟ้ม สร้าง คลิกที่ชุดรูปแบบ เลือกรูปแบบตามแบบที่ต้องการค่ะ สร้างงานตามที่ต้องการค่ะ พอสร้างงานตามที่ต้องการเสร็จนะคะ คลิกที่ปุ่มปิดเพื่อปิดหน้าต่างงานนำเสนอเปล่าได้เลยค่ะ